ให้ทหารใหม่ รายงานเวร เป็นภาษากลาง รายงาน
กับผมพลทหารปิยพัฒน์ภูลแก้ว ได้มาเข้าเวรคลังอาวุธฝั่งทิศตะวันออก ผลัดที่หนึ่งตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ภาษาเหนือ
กับผมพลทหารชนินเอี่ยมอ่อนเป็นเวรยาม เป็นเวรยามคลังอาวุธปัดตีหนึ่ง ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาในรองปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติเจ้า
ภาษาใต้
ผมพลทหารปิยนาติปชนะเป็นเวรหน้ากลางอาวุธกว้างทิศตะวันออกปัตติหนึ่งตั้งแต่เวลาตีสิบถึงตีสิบสองในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ภาษายาวี
Saya Askar Sulaiman Patih Yadiga Setanapang Preston. Pangkat satu di dalam masa pukul sepuluh sampai pukul dua belas. Masa tunggu land clear.
ภาษาอังกฤษ
I'm Privacy Technician Rungsawat. I have duty operation since ten p m until twelve. During operation, the situation is normal, sir.
ภาษาจีน
你好，สุรศักดิ์สาเล่เขาชาเขาโยยีเขาชีซื่อ เอ่อ เขาชาเขาโยยีเขาชีซื่อ两个一百五，一个一百，一二三四六块，嘿。
ภาษาตุ๊ด
ดิฉันพลทหารปานิชพงหลงเป็นเวรหน้าคลังอาวุธฝั่งทิศตะวันออก ผลัดที่หนึ่งเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติค่ะ
ว่าไป
แรปเปอร์
ครับ กับผมพลทหารสวิตได้ภารกิจเฝ้าเวรหน้าขังโยอยากบอกว่าผัดที่หนึ่งตั้งแต่สี่ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนโยโยระหว่างยืนปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติดีครับ
ไอ้อ่าง
กับผมพลพลทหารสราวุธอีปองเป็นเป็นเป็นเวรไปวันหน้าที่เวรคลัง ปัดปัดที่หนึ่งเวลายี่ยี่ยี่สองนาฬิกาถึงยี่ยี่สี่นาฬิกาในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ต่อไป อายุธงอมาสอง งอมาสองงอมาสอง ดีมาก action